ครับผมสวัสดีครับนะครับ ก็เจอกับผมนะครับโค๊ชตั้มนะครับ อ่านะครับ ก็เรานะครับวันนี้นะครับเราจะมาทำการนะครับผูก API นะครับผูก API ใหม่นะครับ เนื่องจากตอนนี้นะครับแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Royal Q นะฮะหรือว่า Binance นะครับก็มีการอัปเดตกันไปนะครับ ก็ทำให้หน้าตาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับ มาอาจจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับคลิปเก่าๆก็อาจจะดูแล้วงงนะครับวันนี้นะฮะก็เลยจะมาเสนอนะครับวิธีการนะครับผูก API ใหม่นะครับผูกยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Royal Q นะครับ โอเค นะครับ เมื่อเข้ามานะฮะในส่วนของแอปพลิเคชัน Royal Q นะครับก็จะมีในเรื่องของนะครับการผูก API นะครับการผูก API อ่าตรงนี้นะครับตรงนี้นะนะครับ ตรงด้านบนด้านซ้ายมือนะครับ กดไปเลยตึ๊บ อ่าเมื่อเข้ามาปุ๊บนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ผูกนะครับ ก็จะเป็นสีเทาๆนะครับโอเค ในขั้นตอนนี้ผมผูกไปแล้วนะครับ แต่ผมจะลองทำให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กดไปที่คำว่า Binance นะครับ ถ้าจะผูก Binance ก็ไป Binance นะครับ อันนี้ผมขอทำใน Binance ก่อนนะครับ เห็นคำว่าสำเนาสีเหลืองไหมครับ กดสำเนาไว้เลยนะครับ ก็คือการคัดลอกนั่นเองนะฮะ โอเค กดคัดลอกไปนะครับ ผมกดแก้ไปก่อน ตึ๊บนะครับกด ทำให้ดูใหม่ๆเลยนะครับ กดสำเนานะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมไปที่ Binance นะครับ มาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยครับ อ่าผมจะกดคำว่า more นะครับ ด้านละด้านกลางตรงกว้างขวามือนะครับ กดปุ๊บนะครับ อ่า นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ การจัดการ API หรือ API Management นะครับ โอเค เข้ามาปุ๊บนะครับทำการเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็สร้างครับ สร้าง API สมมุติว่าผมให้ตั้งชื่อว่านะครับ ro นะครับ Royal Q นะครับ อ่า ตั้ม นะครับ ประมาณนี้นะครับ กด create API นะครับ ก็อ่าเอา เอส เอ็ม เอส มานะครับ เอส เอ็ม เอส มา อ่ากดวางไปนะครับ กดจากอีเมลนะครับ เอาเอา โอ ที พี ในอีเมลมาอีกตัวหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะผมได้ โอ ที พี มาหมดแล้วทั้งสองอย่างนะครับ ผมก็กดอันล่างเลยฮะ ปุ่มสีเหลืองนะครับ นะก็เรียบร้อยแล้วครับอ่าเลื่อนลงมาหาชื่อเรานะครับ Royal Q ตั้มนะครับ ที่ผมได้ทำการสร้างไว้นะครับ มาถึงครับกด Edit ครับ อ่าแล้วก็เห็นจุดเล็กๆสามเหลี่ยมด้านล่างไหมครับอ่ากดเลยนะฮะโอเคฮะเลื่อนลงมาครับนะครับ เรามาจะมาติ๊กถูกนะครับ ตรงคำว่า Ribbon นะครับ Spot Margin Trading นะครับ ก็คืออนุญาตให้เขาเนี่ยครับทำการเทรด Spot และ Margin ได้นั่นเองนะครับ อ่าอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ มาติ๊กตรงด้านล่างสุดเลยนะครับบรรทัดล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็เอาที่เรา Copy ไว้นะครับ มาวาง กด Confirm อ่าโทษทีนะครับ ผมต้องไปกด Save ใหม่นะครับ อ่าผมไปที่ไปที่ Royal Q นะครับ ปึ๊ดกดสำเนานะครับนะ มาที่ Binance นะครับ กดวางแล้วกด Confirm ครับ อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ ไอ พี เราเนี่ยมันมาแล้วนะครับ เมื่อมาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กด Save เลย นะครับ เอา เอส เอ็ม เอส มาอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ปึ๊บนะครับ มันจะไปเองเลยนะฮะ ขั้นตอนนี้จะไปเองเลยนะครับ โอเค อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับ กดแคปหน้าจอไว้ อ่า แคปหน้าจอ นะครับ กลับไปที่ Royal Q นะครับ ตรงด้านขวามือนะครับ บรรทัดนะครับ โปรดป้อน เอ พี ไอ Key นะครับ กดไอสี่เหลี่ยมๆนะครับ ขวามือสุดเลยนะครับ อ่า ถ้ามีใครอนุญาตให้ใช้รูปก็กดไปนะครับ แล้วก็กดอัลบั้มรูปนะครับ นะครับ ไปที่คลังภาพนะครับ อ่า เอา เอารูปภาพมานะครับ ที่เรา capture ไว้นะครับ เห็นไหมครับ เอ พี ไอ Key และ Secret Key เนี่ยก็จะมาใส่ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้รหัสยืนยันนะครับ ก็คือเอาจาก โอ ที พี ในอีเมลนั่นเองนะครับ กดส่งได้เลยนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวไปที่อีเมลกัน อ่า มาแล้วนะครับ ตึ๊บ อ่า กด Copy คัดลอกนะครับ กลับไปที่นะครับ Royal Q นะครับ แล้วก็วาง นะครับ กดติ๊กถูกตรงฉันได้อ่านคำเตือนความเสี่ยงอย่างละเอียดนะครับ อ่า แล้วก็กดผูกพัน เรียบร้อยครับ Binance ของเราก็จะถูกทำการนะครับ ผูก เอ พี ไอ กับ Binance กับ Royal Q นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการนะครับ ผูก เอ พี ไอ นะครับ ระหว่าง Binance นะครับ และก็ Royal Q นะครับ อ่า ส่วนสำหรับวันอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการนะฮะวิธีนะครับ การตั้งค่านะครับ การเซตนะครับ การผูก master นะครับทำยังไงนะครับ รอติดตามกันตอนต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับครับ สวัสดีครับ